เป๊กจ๋า
ครับ
ขออนุญาตถามอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเนาะเรื่องแบบที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมาหลายๆคนก็ เรื่องแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
อ๋อค่ะ
ใช่นะตอนตอนนั้นเราเป็นเราอยู่ตรงไหนทำ
ตอนตอนนั้นทำอะไรอยู่
อ๋อ
อะไรบ้างทำอะไรอยู่บ้าง
วันนั้นเบคอยู่บ้านค่ะ
ค่ะ
ก็คือแบบกำลังกินข้าว ก็คือเตรียมจะออกมางานที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ก็อยู่บ้านแล้วก็ดูทีวี แล้วก็อยู่ดีๆก็โทรทัศน์สั่นค่ะ แล้วก็มีเสียงแบบ บูมหน่อยๆค่ะ ก็คือรู้สึกแล้วว่า แปลกๆ เพราะว่าตึกมันสั่นค่ะ แล้วก็รู้เลยว่ามันคือแผ่นดินไหว เพราะว่าเบคอะเคยมีประสบการณ์ตอนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์ เพราะว่านิวซีแลนด์แผ่นดินไหวบ่อยมากเลยค่ะ แต่ ก็เรียกว่าไม่มีสติเลยนะคะ ก็คือ พยายามเรียกหาทุกคนที่อยู่บ้านก็คือพี่เลี้ยงพี่ชายโบบาบอนบอนทุกคนเลยก็พยายามคว้ามาให้หมดแล้วก็ไปหลบใต้โต๊ะ
อ๋อ
ใช่ต้องหลบใต้โต๊ะเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์อ่ะมันคือคำว่า
ครับ
drop cover hold
อ๋อ
ใช่มันคือทำอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้อะไรที่แข็งแรงแล้วก็
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะ ใช่ก็ อยู่ตรงนั้นประมาณห้านาทีแล้วก็มองพี่ชายแบบอืม ไม่น่าไม่น่า work อะตึกมันไม่หยุดสั่น
อืม
ก็เลยแบบว่าโอเคลงไปข้างล่างกัน
อ๋อ
ลงไปอยู่ข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในตึก
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่าให้ให้อยู่ในตึกดีกว่า
ให้อยู่ข้างเออ เอาเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่ข้างนอกก็อาจจะแบบถ้าตึก
ตึกถล่ม
ล้มก็อันตรายเหมือนกัน
อ่า
แต่ก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกประมาณสี่ห้าชั่วโมงเลยอะค่ะ
โอ้โห
อยู่นานมากเพราะว่าไม่กล้ากลับเข้าไปเลยค่ะแล้วพอกลับเข้าไปก็เจอพวกแบบรอยแบบ
เออเออเออ
crack
ร้าว
ราว
นิดๆหน่อยๆค่ะแต่ก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยทุกคนก็ปลอดภัยแต่ก็เสียใจกับทุกคนที่ต้องเจอเหตุการณ์นี้มากๆมัน
เสีย
อันนี้ร้ายแรงกว่าที่นิวซีแลนด์ไหมครับถ้าเทียบกันหรือว่าไง
มัน ไม่รู้สึกว่าร้ายแรงกว่า
โอ้
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยที่เนี่ย after shock อะ มันยังเบากว่าเพราะที่นิวซีแลนด์อะ
อืม
after shock หนัก
หนักกว่านี้
มากๆค่ะหนักกว่านี้ค่ะใช่ค่ะ
ถึงแม้ถึงแม้ว่าเจอบ่อยแต่ก็ไม่ได้ทำให้
ไม่
ชินอะไรเงี้ย
ชินถูกไหม
ไม่เลยหนูหนูกลัวมากหนูแบบตัวสั่นน้ำตาไหลอยู่กับพี่ชายแบบกลัวทำทำไงอ่ะเออแล้วก็รีบพอแบบ
อืม
พอพอลงไปข้างล่างก็รีบโทรหาคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโทรไม่ติดด้วยเพราะว่าสัญญาณมันเหมือน
โอ้
มีปัญหาก็ก็ panic ต่อไปเรื่อยๆแต่ก็พยายามตั้งสติว่าโอเคไม่เป็นไรโอเคอยู่ค่ะ
อืม
แสดงว่าตอนนั้นเราก็พยายามมีสติให้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะหนูอยู่ตึกสูงด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวค่ะ
โอ้
ตอนนั้นได้นึกถึงอะไรเป็นพิเศษไหมบางคนจะนึกถึง
อยู่
พ่อแม่จะนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราแบบ
สิ่งที่เราแวบแรกเข้ามาเลยหัว
เออแบบแรกเข้ามา
ครอบครัวเลยค่ะคือตะโกนเรียกพี่ชายเลยว่าแบบอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตึก เออตึกตึกสูงนี่คืออยู่คอนโดเหรอตอนนั้นชั้นอะไรลูกตอนนั้นอยู่ชั้นอะไรครับ
แล้วก็น้องหมา ค่ะใช่ ตอนนั้นโอ๊ย
ประมาณอ๋ออ๋อโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องชั้นสูงชั้น
ชั้นสูงใช่ไหมคะชั้นสูง
สูงสูง
สูง
ใช่ค่ะ
สูง
ต้องลงบันไดมา
ขอขอไม่ ใช่วิ่งลงบันไดค่ะแล้วก็มีน้องหมาด้วยค่ะหมาสองตัวค่ะ
โอ้โหวิ่งลงบันได เออเออเออโอ้โห
ตอนนั้นวิ่งอุ้มน้องหมา
ใช่ค่ะวิ่งกับน้องหมาแล้วก็มีพี่เลี้ยงแล้วก็พี่ชายค่ะ
เออทุกวันนี้ยังมีแบบอาการ panic อยู่ไหม
แพนิค
panic ไหมคะ
อะที่บอกว่า panic
เหมือนวันเมื่อสองวันที่แล้วไหมคะที่ใน
เออเออเออ
ใช่หนูก็เห็นข่าวนี้แล้วก็เหมือนทาง ทางตึกก็บอกว่าอยากให้ลงมา
อืม
ก็รีบเตรียมของเลยกระเป๋าของใช้เงินทุกอย่างเลยแบบรีบเตรียมให้พร้อมเผื่อต้อง
อืม
evacuate จริงๆ
อืม
อืม
แล้วทีนี้อาการที่มันคงค้างอย่างเช่นจะต้องมองสิ่งที่เป็นในแบบโคมไฟหรือว่าน้ำอะไรอย่าง
เออเออเออ
อ๋อ
นี้มันต้องเป็นอย่างนี้ไหมคะ
จะพยายามเหมือนแฟนๆแนะนำว่าให้วางขวดน้ำ
อืม
อ๋อ
แต่ถ้ามันมันสั่นอะแปลว่ามันสั่นจริงๆเราไม่ได้แบบรู้สึกไปเองหรือมันเวียนเวียนหรือเปล่าคือแบบเราต้องตั้งสติ
อืม วูบ
อืมอืม
มากๆจริงๆค่ะ
แสดงว่าทุกวันนี้ต้องเช็คทุกอย่างเวลา
ใช
อยู่ห้อง
่ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าโอเคเราผ่านไปช่วงนั้นแล้วแต่ก็ยังต้องระวังตัวเพราะว่าเหมือนทางนู้นก็ยังไม่ได้หยุดขนาดนั้นก็ต้องระวังตัวแล้วก็อยากให้ทุกคนระวังตัวเหมือนกันค่ะ
อืม มันกระทบกับการทำงานของเรายังไงบ้างคะ
อย่างวันนั้นก็คือเป็นการแข่งงานไปเลยค่ะ
แข่งไปเลย
แล้วก็จริงๆก็สงสารแฟนๆมาก
อืม
เพราะแฟนๆหลายคนบินมาจากต่างประเทศ หรือว่าเดินทางมาไกล แล้วก็มารอตั้งแต่เช้า
โอ
แล้วก็เพื่อเพื่อมาเจอในวันนั้น
้
แล้วเป็นเหมือนเราไม่ได้รวมพลกันมานานมาก แล้วก็เหมือนจะได้รวมพลกันวันนั้น
อืม
แต่กลับไม่ได้ไม่ได้รวม เพราะว่ามันไม่ safe แต่ว่าก็รู้สึกว่าดีแล้วค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ปลอดภัย ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุตอนอยู่ที่นั่นก็น่าจะรุนแรงกว่านั้นอีก
แฟนๆก็เข้าใจแหละเนาะพี่เบล
เข้าใจใช่วันนั้นก็เจอแล้วแบบโอ้ขอโทษนะ
เออ
<chuckles>
มีมีนัดกันใหม่ไหมมีนัดกันใหม่ไหม
พอพอ
มีแน่นอนค่ะมีมีแน่นอนค่ะ
พอเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วอะค่ะหลังจากนี้เรามี plan ให้ตัวเองไว้ไหมว่าถ้าเกิดสมมติเนาะโชคร้ายเกิดอะไรขึ้นอีกอย่างเงี้ยเราจะได้แบบรับมือได้โดยที่แบบ
อา มันก็ทำให้หนูคิดนะว่าแบบเออแล้วถ้าพรุ่งนี้มันไม่มาจริงอะวันนี้มันอาจจะสุดท้ายของเราจริงๆอะเราต้องทำให้ทุกวันของเราอะมัน fulfill แล้วก็ทำทุกอย่างที่อยากทำอะอย่างช่วงเนี้ยหนูก็มีกระเป๋าใบหนึ่งที่วางไว้ใกล้ๆเตียงแล้วก็มีรองเท้าคู่หนึ่ง
เออ
อืมพร้อมพร้อมวิ่ง
ก็คือพร้อมพร้อม
พร้อม
พร้อม
วิ่ง
เลย
วิ่งค่ะใช่พร้อมวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ
พร้อมวิ่ง
อืม
แสดงว่าตอนนี้คือเราก็รอบคอบกับการใช้ชีวิตทุกอย่างมากขึ้นเลยใช่ไหมคะเบค
มากมากๆค่ะมากๆเลยค่ะ
บางคนก็มีการเตรียมกระเป๋าไว้สำหรับใส่ของยังชีพ
ยังชีพ
เออ คือการมีขนม
ของ
เตรียมกระ
มีอาหาร
First aid อะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ของกินอาหาร
เออ
ใช
เออ
ก็อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
่ๆๆของหนูก็มีแบบมีทั้งยา มีทั้งแบบพลาสเตอร์
โอ้
มีทั้งขนม
อืม
มีทั้งกระติกน้ำ มีทั้งน้ำที่เป็นแบบของแบบ
เออ
ที่สามารถดื่มได้ตลอดอะไรอย่างงี้ค่ะใช่
อย่างอย่างที่อืมเออ
ก็มีเตรียมมา
เตรียมตัวทั้งครอบครัวเลยไหมคะหรือว่าแค่เราคนเดียว
ทุกคนเลยค่ะใช่ทุกคน
เออ อืม
หนูก็กำแบบพูดกับทุกคนเลยว่าแบบทุกคนเตรียมตัว เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ถ้า
เออ ครับ
อืม
คือไม่เกิดอะดีแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดก็ให้พร้อมไว้ค่ะ
อย่างคนก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้รู้ซึ้งถึงการใช้ชีวิตพรุ่งนี้อาจจะไม่มี
ค่ะ
ไม่มีจริง
จริงหลายๆคนคิดแบบนี้
ใช่ใช่ๆมันมันก็จริงนะคะแต่จริงๆก็เป็นคนคิดแบบนี้มามาสักพักแล้วแหละ
อืม
ว่าทำทุกวันให้เต็มที่อยากพูดอะไรพูดอยากทำอะไรทำชีวิตมันสั้นจริงๆอะค่ะ
ครับ
อืม
อยากให้ให้กำลังใจค่ะหลายๆคนก็แบบเสียขวัญกับเรื่องนี้เนาะ
อืมอยากให้บอกว่าแบบเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะก็ถ้าว่ามี panic หรือว่ากลัวบ้างไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าหนูว่าปกติของทุกคนที่จะรู้สึกแบบนี้แต่ว่าเชื่อว่าจะดีขึ้นแล้วก็มีสติเยอะๆแล้วก็พยายามเตรียมตัวไว้ให้ดีที่สุดค่ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
ขออนุญาตถามถึงพี่ฟรีน
ได้เลยค่ะ
พี่ฟรีนตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้นเราได้เช็ค recheck กันยังไงบ้าง
อ๋อ ทักไปทักไปว่าโอเคไหมก็คือพอเราแบบได้สติแล้วก็แบบโอเคเราปลอดภัยแล้วก็เริ่มเช็คหา
อืม อืม อืม
เพื่อนๆทุกคนเลยแบบก็แบบพี่พีนโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกโอเคพี่นึกว่าเออเวียนหัวแบบไม่ได้กินข้าวอะไรอย่าง
อืม อ่
อ่า
เงี้ย
า
หลายคนเป็น
อ๋อแบบตาลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบโอเคก็รู้สึกว่าโอเคนะชีก็รู้สึกแค่มึนๆเวียนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วสถานสถานการณ์เทียบเทียบเคียงกับเราเลยไหมคะต้องลงมาจากชั้นสูง
เหมือนวันนั้นพี่เขาบอกว่าพี่เขาอยู่ฟิลคาเฟ่นั่งทำทำเรื่องบ้านค่ะใช
อ๋อ อ่า
่
เป็นที่แบบ
ก็ ก็น่าจะไม่ได้เป็นตึกสูงมาก
ใช่
อืมแต่สภาพจิตใจ
แต่ตอนนี้ฟรีนก็โอเคใช่ไหมหมายความว่าฟรีนก็โอเคใช่ไหมไม่ได้กลัวไม่ได้
อะไรนะคะ
panic ไม่ได้อะไรหรือว่ายังไงให้กำลังใจกัน
ก็อาจน่าจะมีนิดนึงแหละน่าจะ panic กันนิดนึงแหละแต่ก็พยายามก็ยังไม่มีอะไรก็ไปก่อน
อ๋อ
อ่า
โอเค แต่ว่าเรื่องทรัพย์สินเรื่องบ้านไม่มีปัญหาใช่ไหมคะไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีโชคดีมากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
คร
เออจะเอาเรื่อังอะไรนะ
บ
อัปเดตโปรเจกต์หน่อยค่ะบ้านวาทินวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
เอาเป็นโปรเจกต์
อัปเดตโปรเจกต์
โปรเจกต์อะ
บ้านวันนี้
บ้านวาทินวันนี้เป็นไงบ้างคะตอนนี้
คะ ก็มีตอนนี้มีทั้งเอ่อ Four Element
อ่า
มี Cranium แล้วก็มีของวันนี้สี่ป่าช้า แล้วก็ใดๆที่จะตามมาก็ <laughs> ต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่าของ Four Element ค่ะก็เอ่อเดี๋ยวมันจะมีวันเปิดตัวใหญ่ ซึ่งรวมทุกคู่เลย
อืม
น่าจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากๆ
อืม
แล้วก็ได้เจอพี่ๆ น่าจะสนุกมากๆเลยค่ะวันนั้นก็ตื่นเต้น เพราะว่าเรื่องนั้นก็น่าจะอีกไม่นานมั้งคิดว่า แล้วก็เดี๋ยวมี Cranium ซึ่งก็เดี๋ยวน่าจะมีการถ่าย pilot ตัวเต็มจริงๆแล้วก็
อืม
อืม
เดือนหน้า
เยอะนึกไม่ออก
อีก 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 อีกอันยังไม่พูด แล้วก็สิ
อ่า
พูดไม่ได้
แล้วก็
อุบไว้ก่อนอุบไว้
อ๋อ
เมื่อกี้กำลังชั่งใจว่าจะหลุดหรือเปล่า
ก่อนเนาะ
แล้วก็แล้วก็
เออ
แล้วก็สี่ป่าช้านะคะ ก็
อ่าเสียประชา
ฝากเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเอ่มเรื่องที่รู้สึกว่าสนุกมาก เป็นเรื่องผีเรื่องแรกที่ได้เล่น
อืม อืม
location จริงน่ากลัวมากเลยค่ะ
อ่า
ก็เออรู้สึกคือมันเป็นหนังสั้นนะคะ ได้แบบได้ลองเล่นดูก็รู้สึกว่าอยากอยากเล่นอีก
อืม
อ่า
เอออยากเล่นอีกก็ถ้ามีโอกาสติดต่อได้นะคะ
อืม อันนี้เป็นหนังสั้นแต่ว่าถ้าเป็นหนังยาวที่ต้องใช้เวลากับตรงนี้มากยิ่งขึ้นถ่ายทำความกลัวเพิ่มขึ้นอะไรโอเคไหม
เออ เราโอเคใช่ไหมเออเราโอเคไหม
โอเค
โอเค
มันมันเป็นรู้สึกว่าการพัฒนาของการแสดงแหละเราได้ลองหลายๆ
อ่า
emotion มันก็คือ actress ใช่ อยากอยากทำสิ่งนี้ค่ะ
อืม
อยากได้ลองเล่นหลายๆ emotion หลายๆ บทบาท
เออนอกจากอีเวนต์ที่จะมีผลงานต่างๆทั้งปีนี้ได้เห็นแน่นอน
มีแน่นอนค่ะ
ยาวๆ
เอาเรื่องอะไร
เออ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงโชว์เอเวนหน่อยค่ะตอนก่อนหน้านี้เราบอกว่ายังไม่ส่งบทมาให้ดูตอนนี้ส่งบทมาเป็นยังไงส่งบทมาหรือยังคะว่าเป็นยังไง
สวมบทค่ะเป็น Princess Blue
อ่
อ่
ค่ะ
า
า
ก็รับบทเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงนี่เข้าเข้าทางเราเลยสิ
ได้ไหมคะ พอได้ไหมคะ
ได้เลย
ก็เป็นเจ้าหญิงแล้วก็เอิ่มพี่ปิงก็จะเป็นบอดี้การ์ดซึ่งเบคอาจจะเล่นทั้งเป็นเจ้าหญิงที่ดี แล้วก็เป็นตัวร้ายด้วย ก็คือหนูจะเล่นเป็นสอง character ในเรื่องนี้
อ๋อ
เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องเล่นสอง character ให้ไม่เหมือนกัน
เออ
อืม
ไม่เคยทำมาก่อน
เรียกว่าทำ
ก็เป็นการท้าทายอีกแบบหนึ่งค่ะ
ทำการบ้านหนักมากไหมคะ
หนักสองเท่า
เรื่อง เรื่องนี้ก็ตอนนี้กำลังอ่านอยู่ว่ามันประมาณไหน แล้วก็ character ประมาณไหน แต่เดี๋ยวน่าจะลงลึกขึ้นในภายในเดือนหน้าค่ะ
อย่างการได้สอง
อ่า
character ค่าตัวนี้ต้องสองเท่าไหมคะ
สองเท่าทุกอย่างสองเท่า
<laughs> อย่างนี้ไหมคะ
เอ๊ะ
ไม่รู้สิคะ
เออ
ไม่รู้เลยแต่ก็
ต้องมีการ
แต่ก็เต็มที่เต็มที่กับทุกๆทุกๆบทบาทเลยค่ะ
เออ
ก็ยังไง <laughs> ไม่รู้ค่ะ ก็ต้องให้ทางบ้านเป็นคน
เออทางบ้านจัดเลยจัดการเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้ว fan meet ที่ผ่านมาค่ะ fan meet ครั้งที่ผ่านมา
fan meet ที่ผ่านมาเหรอคะ fan meet อ่ะ fan meet ที่ไทย
เออ
เออเป็นไงบ้าง
เออ
ลูก
fan meet ที่ไทยก็ดีค่ะ รู้สึกว่าผ่านไปได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็ตอนแรกแอบเป็นห่วง inter fan เพราะว่าแบบมันเป็นเพลงแบบยุคเก่าๆหน่อย
อืม
อ่า
ซึ่งแบบหนูยังไม่รู้จักเลยอะค่ะ
อ่า
แต่เพลงเพราะมากเลยนะเพลงเพลงแนวนั้นเพราะมากเลย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่า โอเค สนุก แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็สนุกก็ happy แล้วค่ะ
เป็นแฟนยกตามยิ้มตาม
อ่าใช่ตบมือตาม
เออ
ค่ะ
เรียกว่าการโชว์ก็เกินคาดนะเพราะว่าเป็นเพลงในกามิกาเซ่เนาะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ เป็นไงบ้าง
อ่า
ได้ได้อยู่เนาะได้อยู่
ได้ได้เลย
แต่เช็คแต่หนูเช็คทาง
แฟนคลับ
ทางโซเชียลมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เช็คจะค่อยเช็คตลอดเลยค่ะว่าแบบ feedback เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ก็จะเช็คแหละ
อ่า
เป็นไงบ้างของสี่ป่าช้าค่ะ
อ่า
แล้วจะมีโอกาสซ้ำครั้งที่สองในเมืองไทยเร็วๆนี้ไหม
ในเร็วๆนี้น่าจะไม่มีค่ะ
จัด
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเป็น fan meet ที่ต่างประเทศ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่า ไม่รู้ว่ายังไง อาจจะกลับมาที่ไทยด้วยค่ะ
แต่ว่าเร็วๆนี้ในภายในสามสี่เดือนนี้อาจจะยังเนาะ
ยังค่ะยังเลยค่ะ
เดี๋ยวเป็นโปรเจกต์หน้ากัน
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
โอเคขอบคุณค่
ได้ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะค
ะ
คะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ชหน่อยนะคะมองตรงนะลูก